สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมากับผมในเกม Clash of Clans กันต่ออยู่กับผมซาตาน ZadistiX คลิปนี้จะมาสอนจัดบ้าน สิบสอง กัน ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ กด subscribe ติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆ สุ่มแจก Gold Tier หนึ่งผู้โชคดีใครก็ตามที่มาคอมเมนต์ไลค์และก็แชร์นะครับทุกคลิป Clash of Clans ที่ผมลง สามารถพบกันได้นะครับถ่ายทอดสดบน YouTube หนึ่งทุ่มทุกวันนะครับทุกคนสามารถช่วยให้ผมแจก Gold Tier ได้มากขึ้นเพียงแค่คลิกไปที่รูปฟันเฟืองปุ่มขวาล่างนะครับ more setting และเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ใช้โค้ด ZadistiX ทุกครั้งที่เราเติมเพชรหรือซื้อ Gold Tier นะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ ผมจะได้เอาส่วนแบ่งมาแจก Gold Tier มากขึ้น กลับมาที่สอนจัดบ้าน สิบสอง บ้าน สิบสอง จะเป็นบ้านแรกที่สามารถปกป้องตัวเองได้ ความโหดของบ้าน สิบสอง ก็คือมันสามารถโจมตี สี่ เป้าหมายพร้อมกันในเวลาเดียว ความแรงของบ้านขึ้นอยู่กับดาว ซึ่งบ้าน สิบสอง มีให้อัปเกรดสูงสุดถึง ห้า ดาวนะครับ เรามาดูกันเลยดาวแรกโจมตีทีละ เจ็ดสิบห้า นะครับ สูงสุด สอง เป้าหมาย ดาวที่สองนะครับ โจมตีทีละ แปดสิบเจ็ด นะครับ สูงสุด สอง เป้าหมายเท่าเดิม ดาวที่สามนะครับ โจมตีทีละ แปดสิบเจ็ด นะครับ เพิ่มเป็น สาม เป้าหมาย ดาวที่สี่นะครับ โจมตีทีละ หนึ่งร้อย สูงสุด สาม เป้าหมาย ดาวที่ห้า สุดท้ายนะครับ โจมตีทีละ หนึ่งร้อย แต่เพิ่มเป็น สี่ เป้าหมายนะครับ โจมตีไกลถึง สิบ ช่องนะครับ แล้วก็ยิงทั้งบกแล้วก็อากาศ ถ้าสมมุติว่ามีเป้าหมายเดียวโผล่มานะครับ บ้านสามารถโจมตีได้ สี่ เป้าหมาย ความเสียหายจะไม่ทวีคูณ สี่ เท่านะครับ ก็เท่ากับว่าโจมตีเป้าหมายเดียวเท่านั้น บ้านนะครับจะปกป้องตัวเองก็ต่อเมื่อ สอง กรณีก็คือถูกโจมตีหรือไม่ก็ตีฐานไปแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วเวลาบ้านพังนะครับจะทิ้งระเบิดเป็น after shock ด้วยระเบิดแรงมากๆ ช่วงนี้นะครับไม้ตายของแกวอร์เดนจะมีบทบาทมากๆ ยิ่งใครที่ข้ามบ้านมาเลเวล King Queen ไม่ตันนะครับแทบจะโซโลบ้านไม่ได้เลยแบบบ้านที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ทั้งหมดนะครับจะเน้นกันบ้านกับเอา สาม ดาวยากนะครับแต่จะไม่ห่วงทรัพยากรเลยทั้งสิ้นเพราะผมเชื่อว่าใครที่ขึ้นบ้าน สิบสอง มาก็จะเน้นป้องกันกับขยันปล้นพอสมควร เรามาดูกันเลยดีกว่าแบบแรกนะครับ
Stiga Remix, bitch.
เสร็จแล้วนะครับแบบที่ หนึ่ง เราจะจัดฐานแบ่งเป็น สี่ ซีกนะครับ มีซีกซ้าย ซีกขวาบนแล้วก็ล่างนะครับกำแพงขั้นระหว่างกลาง มีทางล่อทหารเข้าไปตายด้วยนะครับ เป็นรูปตัว L ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับ ดักหน้าด้วยสปริง ใครที่เล่นยักษ์หรือเยติถูกตีดแน่นอนนะครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัว Air Defense นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมทรงคริสตัลนะครับ ครอบคลุมฐานพอสมควรเลยส่วนหนึ่งนะครับ ก็กันสายอากาศดีกลางๆนะครับ เสาลาวานะครับ อยู่บนกับอยู่ล่างเป็นเกาะนะครับ ลึกมากๆ พ่อมดกับปลาหินโจมตีไม่ถึงนะครับ มีแต่ queen เท่านั้น เสาลาวาเสาที่ สาม ปกป้องบ้านนะครับ King Queen แล้วก็ X-Bow เราจะไว้ทรัพยากรตามมุมของฐานกับขอบของฐานนะครับ น้ำม่วงอยู่ตรงมุม ทองอยู่ในหลืบนะครับ น้ำม่วงอยู่ตรงมุม ทองอยู่ในหลืบ เราสามารถสลับได้นะครับ ว่าจะเอาทองอยู่ในมุม น้ำม่วงอยู่ในหลืบแทนก็ได้นะครับน้ำดำอยู่เกือบกึ่งกลางเลยกับปราสาทแคนนะครับ จุดแข็งของทรงนี้ก็คือแบ่งเป็นล็อกๆนะครับ เข้าฝั่งไหนมักได้แค่ฝั่งนั้นนะครับ กระจายความเสี่ยงทรัพยากรตามมุมของฐานขอบของฐานนะครับ อยากได้ทั้งหมดต้องตีรอบฐาน จะไม่เหลือทหารมากพอในการเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองก็ยาก สาม ก็ยากนะครับ ถ้าเข้าฝั่งบ้านก็จะไม่ได้ Eagle ถ้าเข้าฝั่ง Eagle ก็จะไม่ได้บ้านนะครับ จุดอ่อนของทรงนี้นะครับก็คือไม่ห่วงทรัพยากรน้ำม่วงกับทองนะครับ ใครที่ต้องการสองสิ่งนี้อยู่ก็อาจจะไม่ชอบทรงนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าปาดินไหวระหว่าง X-Bow นะครับกับที่เก็บน้ำดำสามารถเปิดได้ยัน Eagle ถึงบ้านเลยเข้าซ้ายทะลุขวาอย่างง่ายดายนะครับ ที่ผมทำฐานแพ้ดินไหวนะครับเพราะผมเจอน้อยคนที่จะพกดินไหวมาตีนะครับ และทรงนี้เนี่ยครับป้อมไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ค่าเล่นมังกรไฟฟ้านะครับพ่นไฟฟ้าทีสามารถชิ่งได้ทั้ง ห้า ป้อมเลยก็จะตีเร็วมากๆนะครับ นี่ก็คือทรงที่ หนึ่ง เรามาต่อกันที่ทรงที่ สอง นะครับ
Still got remix, bitch.
และนี่ก็คือแบบที่ สอง ทรงจะคล้ายๆกับสมอเรือนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะหาแบบบ้านจาก community อเมริกาหรือไม่ก็ยุโรปนะครับ แต่อันนี้เป็นของ community ญี่ปุ่น จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ เกาะบนกับเกาะล่าง ด้านบนเป็นสามเหลี่ยมชี้ขึ้นนะครับ เสาลาวาสามเสาอยู่ด้านบนเลย ด้านซ้ายด้านขวานะครับเป็นเหมือนตะขอ ด้านล่างนะครับก็คือเกาะของ Eagle เดียวๆนะครับ อยู่คนเดียวเลย stand alone นะครับ ส่วนด้านซ้ายขวาจะมี X-Bow เป็นคู่ เห็นไหมครับ มีสปริงขั้นระหว่างกลางซ้ายกับขวานะครับ มีสปริงขั้นระหว่างป้อมด้วย ปืนใหญ่ป้อมธนู ป้อมพ่อมดนะครับ King Queen อยู่หลังบ้านช่วยปกป้องบ้านได้เช่นกัน แถมปราสาทแคนนะครับ อยู่ใจกลางมากที่สุดลึกที่สุดนะครับ ทรงนี้นะครับ บอกเลยว่าตีสองก็ยากตีสามก็ยากนะครับ เราไว้ทรัพยากรข้างนอกเพื่อล่อให้เขาตีจากด้านบน เพราะต้องการให้เขาแพ้นะครับ จุดแข็งของทรงนี้ก็คือเอาสองยากเอาสามยากอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ใครเข้าเอาบ้านก่อนบอกเลยว่าคิดผิดมากๆ ค่าตีบ้านเล่น Queen Walk นะครับ ต้องเอาบอลลูนมาด้วย ถ้าไม่มีใครล่อกับดักระเบิดให้บอกเลยนะครับ ว่านางฟ้าตายหมดเดินได้แป๊บเดียวนะครับ เข้าทางไหนก็มีสิทธิ์โดนกับดักทั้งหมดนะครับ เพราะกระจัดกระจายอยู่ทั่วฐาน ถ้าตัดไม่ดีนะครับ ทรงนี้ไม่แพ้ดินไหว เพราะว่าเขาปาเปิดตรงปราสาทแคนนะครับ เพื่อเข้าไปทาง King Queen X-Bow ซ้ายขวานะครับ ถ้าเขาไม่ได้ตัดซ้ายกับขวาทหารจะออกซ้ายขวา และมีแค่รถที่เข้าไปตีบ้านให้เท่านั้นนะครับ แต่จุดอ่อนของทรงนี้ก็คือไม่หวงทรัพยากรอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ เพราะเขาเราไว้ข้างนอกให้หมดเลยนะครับ เพราะเราต้องการล่อให้เขาตีจากด้านบน เอา Eagle ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่เกาะเดียวๆนะฮะเพราะเราต้องการล่อให้เขาตีข้างบน ถ้าเขาตีจากข้างล่าง Eagle จะเสียอย่างรวดเร็ว เพราะว่าไม่มี Air Defense นะครับ Air Defense อยู่แค่สามเหลี่ยมเกาะข้างบนเท่านั้น สิ่งที่ปกป้อง Eagle ได้ก็มีแค่ป้อมธนู สอง อัน ส่วนเกาะด้านซ้ายด้านขวานะครับ โจมตีไม่ถึงนะครับ อยู่ตัวใครตัวมันเลย หนาเฉพาะข้างบนนะครับ แต่เปราะเฉพาะข้างล่าง มังกรไฟฟ้า Baby Dragon Super Minion ตีเก็บเอา Eagle ง่ายมากๆนะครับ แต่เราต้องการให้เขาตีจากด้านบน เรามาดูกันต่อแบบที่ สาม นะครับ
Demon God Remix, bitch.
แบบสุดท้ายแบบที่ สาม เป็นทรงที่แอดมูชิดัดแปลงมาจากต่างชาติอีกทีนะครับ จะแบ่งฐานออกเป็น สอง ฟากก็คือซีกซ้ายซีกขวานะครับ เว้นกลางกว้างมากๆนะครับ ปราสาทแคนอยู่ลึกล่อทหารแคนออกไปฆ่าทิ้งแทบเป็นไปไม่ได้เลย ตอนที่จัดหลายคนจะสังเกตนะครับพี่ตาลจัดผิดหรือเปล่ามีรูโหว่นะครับ ตั้งใจเปิดนะครับ เพื่อล่อคนโลภน้ำดำเข้าไปเอาน้ำดำนะครับ ถ้าเขาเข้าใจกลางบอกเลยว่าโอกาสแพ้สูงมากๆ ทรัพยากรไว้ตามมุมของฐานนะครับ เป็นคู่ทองม่วง ทองม่วงเห็นไหมครับ ทองม่วงแล้วก็ทองม่วงนะครับ Eagle จะอยู่ซีกซ้าย บ้านจะอยู่ซีกขวา Queen อยู่หลังบ้านครับ ปกป้องบ้านถึง ทรงนี้จะเน้น สอง ดาวได้ สาม ดาวยากนะครับ จุดแข็งของมันก็คือกระจายความเสี่ยงทรัพยากรทุกอย่างกลางๆหมดเลย ทั้งทองน้ำม่วงน้ำดำนะครับถ้าเข้าไปเอาบ้านได้ก็จะไปไม่ถึง Eagle เพราะว่ามันกว้างมากๆ ทหารจะตีอยู่ตรงใจกลางนะครับ แล้วออกซ้ายขวาหมดเลยไม่ตี Eagle นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเข้าไปเอา Eagle ก็จะไปไม่ถึงบ้านนะครับ การมังกรไฟฟ้าดีพอสมควรเช่นเดียวกับเยตินะครับ ถ้าเราใช้ดินไหวต่อให้ปาเก่งสุดแม่นสุดขนาดไหนนะครับ ก็เปิดได้สูงสุดแค่ สอง ช่องเท่านั้นนะครับ จุดอ่อนของทรงนี้ก็คือใช้น้ำดำเป็นตัวล่อนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบ ถ้าคนเขาต้องการน้ำดำจริงๆ เขาเข้ามาตีแล้วกดยอมแพ้เพื่อแลกกับถ้วยก็ได้นะครับ Queen Walk เก่งๆนะครับ ตัดซ้ายตรงนี้นะครับ ตัดขวาตรงนี้รอบนอกนะครับ เดินเข้าใจกลางได้เลย เพื่อเข้าไปเอา Eagle กลับบ้านนะครับ แต่ต้องเจาะช่องนี้เพื่อเก็บ Air Defense ให้ได้ด้วย ไม่งั้นนางฟ้าตายหมดนะครับ ฝั่งซ้ายจะเปราะมากๆ ฝั่งขวาจะแข็งนะครับ แข็งแค่ฝั่งขวาเท่านั้น เพราะว่าเสาลาวาอยู่ฝั่งขวาหมดเลยทั้งสามเสานะครับ Air Defense นะครับ ถ้าเราตีเข้ามาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ ถึง Air Defense จะยิงถึงจากซีกซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับท่านใดที่จัดตามไม่ทันหรือขี้เกียจจัดนะครับ มีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปเลย ใครที่ขึ้นบ้าน สิบสอง มานะครับ พยายามอัพบ้าน สิบสอง ให้เป็น ห้า ดาวก่อนเลย เพราะว่ามันปกป้องตัวเองดีมาก เวลาจัดฐานนะครับทำยังไงก็ได้ให้บ้านเราปกป้องตัวเองก่อนนะครับ ที่เขาจะไปถึงบ้านเรา ยิ่งคนที่ข้ามบ้านมาตีเรานะครับ บอกเลยว่าฮีโร่ไม่สามารถโซโลบ้านได้นะครับ ท่านใดที่จัดตามแล้วช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่ากันได้หรือเปล่า ทรงไหนดีทรงไหนไม่ดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณกันบ้านได้มากขึ้น บ้าน สิบสอง มีทรงดีๆเต็มไปหมด ผมเชื่อว่าน่าจะทำคลิปเวอร์ชันสอง ด้วยนะครับ ก็คอยติดตามชมกัน อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด subscribe คลิกปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือน จะได้พลาดการลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สุ่มแจก Gold Tier ทุกคลิป Clash of Clans ที่ผมลง ใครก็ตามที่มาคอมเมนต์ ไลค์แล้วก็แชร์นะครับ หมดแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครอยากดูเซตปล้นบ้าน สิบสอง คลิกเลยที่ลิงก์ด้านบน ใครอยากรู้แต่ละบ้านควรอยู่ถ้วยเท่าไหร่ คลิกเลยลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ